เอาวันนี้คุณต้องเตรียมการนะ
ใช่ วันนี้ฉันเตรียมการเนี่ยเฮลิคอปเตอร์สำหรับหมอคันธวานแล้วทำไมเฮลิคอปเตอร์หมอมีหนอนที่ถูกพันผ้าไว้ด้วยอ่ะนี่หมอคันธวานจะหลอกเราอีกคนแล้วเหรอ
โอ้โหภูเขาเป็นโพรงและข้างในนั้นเยอะมาก
โอ้ยต้นไม้เต็มเลยอ่ะบนนั้นมี2ต้นอ่ะ เธอเขาว่าเราสู้มันไม่ได้หรอก
ถ้าปล่อยไว้มันจะสร้างอาณาเขตแบบไม่มีวันสิ้นสุด
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกซอมบี้ตอนที่35แล้วนะครับอยู่ผมไว้ครับ
ดีค่ะ เดี๋ยวนะ35แล้วเหรอ
ใช่สุดหล่อ
หวัดดีว่ายังไงสบายดีไหมนอนอิ่มกินหลับสนิทกันนะทุกๆคน
สนิทเลย
สนิทเลยหวัดดีเพื่อน
นอนอิ่มกินหลับนะฮะเฮ้ยเมื่อครั้งที่แล้วผมค่อนข้างดาวมากครับผมค่อนข้างแบบว่ารู้สึกเซ็งมากๆเพราะว่าเราต้องย้ายบ้านด้วยอะไรด้วยรู้สึกว่าทำอะไรไปก็เหมือนจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ทำอะไรไปก็เสียหายทั้งหมดผมก็เลยรู้สึกแบบมันเศร้ามากๆวันนี้ผมได้นอนได้กินอิ่มแล้วก็นอนหลับได้กินหลับได้กินหลับแล้วก็นอนอิ่มแล้วนะครับดังนั้นวันนี้ผมมีกำลังใจที่จะไปต่อแล้วฮะเอาละถุงมือเอายังไงต่อฉันย้ายมานรกแล้วจะต้องทำลายรังของปรสิตนายมีไอเดียไหม
อืม อืม
คุณต้องมีกำลังใจที่จะสู้พวกมันนะ
กำลังใจฉันเต็มเปี่ยม
กำลังใจเต็มเปี่ยมจากคอมเมนต์
ใช่ ใช่คอมเมนต์เยอะมากฉันเต็มเปี่ยมมากตอนนี้ฉันอยากจะทำลายรังพวกมันแล้ว
ใช่ อยากจะทำลายโลกแล้ว
เฮ้ยรังมัน
โลกของพวกมัน
ถูกต้อง
ฉันว่าเราต้องสู้มากกว่าถอย
จริงไปเลย
ไป
ไป
ไหวแน่นะคุณควรใส่ชุดนั้นนะอย่างน้อยมันก็ถึกมากๆ
เราจะเต
ชุดที่ได้มาใหม่เหรอเอาไงดีลองไหมไป
ใช่แล้ว
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ที่นรก ฉันมาละแต่ฉันเอาชุดแป๊บหนึ่ง
เอามาฝากเอามาด้วยดิ
ได้รอสักครู่
ฉันจะต้องชนะ ฉันจะต้องไม่แพ้เฮ้เฮ้
ชุด where are ชุด where are ชุดโอเค และเธอนะจัดเก็บชุดไม่เป็นกล่องเลยไอ้ฉันก็ต้องมาหาให้เนี่ย
อีฉันรีบโยนของค่ะไม่ยังไม่ได้จัดเลยค่ะคุณพ่อ
เอ๊ะทำไมเธอไม่เอาธนูก้ามปูไปใช้อ่ะ
มันไม่มีไฟมันไม่ infinity ไงคะ
เอนชานใหม่ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะ ไม่มีเวลค่ะ ไม่รู้หมดไปกับอะไร
เธอเขาหากางเกงเธอไม่เจอ
ไม่เจอแสดงว่าไม่มี
มีดิเราได้มาครบคนละเซตไม่ใช่หรอ
มันก็ลืมไว้อีกที่
โอ้ แล้วทำยังไงเนี่ย
โอ้ยคนสวยคนสวยทำไมขี้ลืมแบบนี้
เขาเรียกว่าจดจำแต่สิ่งดีๆ
โอ้ แล้วทำไงเนี่ย กางเกงไม่มีเนี่ย
ก็ต้อง ใส่ไปก่อน
แต่ มาลองใส่ดูนะว่ามันจะรู้สึกยังไง
ชุดไม่ครบก็เหมือนรถยนต์วิ่งสามล้อนะ
ธรรมดาเรื่องปกติวิ่งไปเถอะ3 ล้ออ่ะ โอ้ชุดหนักมาก โอ้โหฟังจากเสียง
คุณต้องใช้ชั้นพร้อมกับชุดนั้นทำลายรังพวกมันแต่ฉันก็ต้องการพลังงานนะแต่ไม่เยอะเท่าตอนใช้แค่ถุงมือเราอาจจะทำลายพวกมันได้ไม่หมดในทีเดียว
ได้ตามแผนนั้นเราจะเข้าไปทีครึ่งๆทำลายไปทีละจุดแล้วค่อยถอยกลับมาพักแล้วกลับไปทำลายใหม่โอเคไหมตามนี้นะถุงมือโอเคป่ะ
ทำร้ายใครนะ
หลังปรสิตไงสมองอะสมอง
อ๋อ
ขอล้วงเข้าไปในสมองหน่อยนะว่าในสมองมันมีอะไรบ้าง
อย่า มันไม่เดี๋ยวไม่เจออะไรอย่า
<laughs>
<laughs>
แป๊บนึงนะ หัวลองฟังเสียงตอนเดินนะ
ไม่ชินเลยชุดอย่างเท่แต่ใส่กระโปรง
ฮะ
เธอได้เสียงตอนเดินดิ เหมือนมีเหล็กเหมือนใส่เหล็กเดินอะถอดก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปใส่ที่นู่นอีกที วันนี้ฉันจะทำลายรังปรสิตให้หมด
โอ้
ไอ้ตัวอะไรวะ ฉันต้องกระโดดขึ้นไปก่อนไหมถุงมือ แล้วค่อยใส่ชุดสู้หรือยังไง
การสู้พวกมันจงอย่ายืนอยู่กับที่นะ
โอเคห้ามยืนอยู่กับที่ห้ามยืนอยู่กับที่ห้ามยืนอยู่กับที่จำใส่สมองมานะ เธอ
ให้ยืนอยู่กับที่ให้ยืนอยู่กับที่ให้ยืนอยู่กับที่
โอ้ย ขอ position ที่ดีที่สุดถุงมือขอ
<laughs>
position ที่ดีที่สุดคำนวณตู้ตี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 
ใกล้แหล่งน้ำ
ได้แหล่งน้ำอะไรคือได้แหล่งน้ำ
ใกล้
โอเคใส่ชุดเลย แต่เราจะดีดตัวไม่ได้เนี่ยตกที่สูงก็ไม่ได้เอาไงเดีย ใส่แค่กางเกงเสื้อหมวกดีไหม
อืม
ต้องใช้อาวุธคนละชนิดเธอมีอาวุธกี่ชนิด
เขามีกระทะมีธนูแล้วก็มีมือถุงมือ
เธอเอาธนูยิงไอตัวใหญ่นั้นได้ปะมันต้องใช้อาวุธคนละชนิดกัน เดี๋ยวเขาว่าเราใส่ชุดธรรมดาก่อนดีกว่ามันยังไม่มาหาเรา เธอขอลองธนูกล้ามปูหน่อยดิโยนให้เขาได้ปะ
ค่อยๆเคลียร์ระวังรู้ตรงภูเขาด้วย
ไม่มีลูกนูอีกโอ้ my god
มันไม่ใช่ infinity ไง
ใช่
ถึงเลือดมันเริ่มลดละ
ลดละลดละลดละ
มันจะเริ่มยึดครองภูเขาแล้ว
ในหัวเขานะคือการแบบวิ่งเข้าไปแล้วก็ใส่เลยปุ๊บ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 แต่ความเป็นจริงคือเรา
ยิงอยู่
สงบนิ่งมาก
ปิ๊ง ปิ๊ง ปิ๊ง
เธอใจเย็นยิงเสร็จแล้วเขายิงต่อสิสลับอาวุธกัน
อ้าว
มันกลายพันธุ์ใหญ่เลย เธอเราสองคนจะทำอะไรมันได้ไหมอาวุธเราแม่ง
มันจะวาบทุกๆตัวมาหาคุณเราจะหนียาก
เฮ้ย
ไม่ก็ใช่แหละแต่ว่ามันยิงมันไม่ได้ไง ต้องนะหาก่อน เฮ้ยตายทีเฮ้ย โอ้โหมันอยู่ในน้ำฮิวเหมือนกันเธอ
ต้องตีให้มันกระเด็นเธอ
ตัววาร์ปนี่รำคาญมาก โอเคน้ำฮิวใช้ <laughs> ต้องระวังแล้วล่ะ เพราะมันก็ฮิวเหมือนกัน โอ้ย แป๊บนึงนะ ตั้งหลักก่อนเอาไงต่อดีแล้วเนี่ย เต็มเขาเลยอ่ะ
เราอาจจะต้องอยู่สูงกว่าเธอเขาว่า
โอ้มันก้อนเมฆมันบังไหมโอเคทำเป็นกรอบได้ปะอันนี้นี่เธอไป
เขามักหมดอ่ะ
โอ้ก้อนเมฆบังโอ้โหเธอแต่ว่ามันมีตัวใหญ่มาด้วยอะดิ
ฮะ
มันเห็นเราเราอยู่ใกล้ไปมันมาหาเราเห็นปะเนี่ย
เราสู้ได้เราสู้ได้
ก็ใช่แหละเธอยิงมันไหมงั้นอะเห็นไหมเนี่ยมาเยอะเลย ระวังล้มนะระวังล้มนะ
โอ้โหจริงด้วย
โอ้โหเรียบร้อยล้ม
ล้ม
เห็นไหมไม่ work มันใกล้ไป
ฉันช่วยได้
พิษแรงมาก ลงเขาต้องลงนะ
เธอตายปะ
ลุกขึ้นมาแล้วไม่ตาย บอกแล้วมันไม่ work มันใกล้ไป เกือบแย่พิษมันแรงถ้าโดนเข้าอยู่ถ้าไปจมในกองพิษอ่ะ ไม่รู้กินยาต้านพิษจะช่วยได้ไหม เนี่ยตรงนี้กำลังดี ใกล้มากไม่ดีเธออย่าไปยืนใกล้อย่างนั้น โอเคตรงนี้แหละน่าจะ work
คุณต้องยิงต้นใหญ่ก่อน เพราะต้นใหญ่มันปลูกต้นเล็กๆมาด้วย
โอเคโอเค
อ๋อเปิดกดชิป
นั่นแหละระวัง เคลียร์ได้ปะเคลียร์ได้ปะ
อุ้ย
โอเค
ทำไมมันฮิวอ่ะ
เธอค่อยยิงค่อยยิงดิค่อยยิง ยิงรัวเปลืองพลังงาน เดี๋ยวมันก็ตาย เดี๋ยวรอกระสุนเขาเข้าก่อนดีกว่าจะ work กว่า เนี่ยกระสุนเขาเจาะเข้าก่อน เธอไฟสีชมพูเพราะเธอไม่ได้ใช้ sap แน่เลยอะ
ถ้าใช้อาวุธซ้ำมันจะฮีลตัวเองและแกร่งขึ้น
เหรอ
เฮ้ย
ตีมันธรรมดาตีมันธรรมดาโอเคเดี๋ยวมันก็ตายจริงด้วยเธอถ้าเราใช้วุธซ้ำมันจะฮิวตัวเอง
อ่ะฮะ
นึงขอกินก่อนเดี๋ยวเพิ่งเขาเพิ่งใช้ไป โหตัวอะไรนักหนาเนี่ย เอ๊ะใช้ธนูนี่ไงเลื่อนรถละเลื่อนรถละ โหฮิวตัวเองเรื่อยๆเลยว่ะ นี่ก็ใช้อาวุธคนละแบบกันแล้วนะ แล้วไงจะตายแล้วนี่ โอ้ดึงมาอีก เธอข้างล่างเยอะระวังนะ
ระวังตัวบินด้วย
เขาต้องเปลี่ยนเป็นเลเซอร์อะไรอ่ะ
มันจะเขียนว่า sapper
อ๋อ
โหเต็มเลยอะข้างล่างอะ ตอนนั้นมีตัวไปเกาะเธออยู่นะ โอ้ my god
อุ้ยพิษอีกแล้ว
ล้มปะระวังระวัง
ไม่ล้มไม่ล้ม
ระวังนะระวังนะระวังนะ ไอตัวนี้ถึกมากตัวดำๆอ่ะ ยิงเท่าไหร่ก็ไม่ล้ม อะไรเนี่ยลูกธนู โอ้โหถามจริงเฮ้อะ มืดอีกแล้ว วิสัยทัศน์ลดอีกแล้ว
ระวังนะ
โอ้ยอะไรเนี่ย ใช้อาวุธไม่ได้ มันมาเกิดข้างบนใช้อาวุธไม่ได้ระวังนะอย่าเพิ่งขึ้นไปนะเธอ โหมองอะไรไม่เห็นนะเล่นยากมาก มีตัวอะไรเกิดเขาว่าออกจากนี้ก่อนได้ไหม เขามองอะไรไม่เห็นเลยวะ
ระวังตัวเล็กต้นไม้นั่น สั่งให้ตัวเล็กๆวิวัฒนาการได้
เราลำบากเกินไปอ่ะ เรามองไม่เห็นทิวทัศน์รอบๆถ้าตอนมืดเราเสียเปรียบมากยา night vision เราก็ไม่ได้ทำไว้อะระวังนะใช้ถังน้ำให้เป็นด้วยนะหนีให้ได้ด้วย
อาหารไปไหนหมดไม่รู้
มันจะหายไปได้ไงอยู่ที่ตัวเธอนั่นแหละ ไก่ก็โยนไปให้เอามาเอานี่มา เฮ้ยอะไรอ่ะ ทีเดียวเลย
เธอร่วงเหรอเดี๋ยวไปช่วย
ตัวอะไรไม่รู้ใส่
คนสวยอย่าเข้าใกล้ภูเขา ระวังโดนดึงขึ้นไป
หาเธอไม่เจอแฮะ
มันโหดไปอ่ะมันโหดไปอ่ะมันใส่ทีเดียวเลยหมดหลอดเลยอ่ะ
เจอละเจอละ
เฮ้ยคงต้องใช้พลังก่อนแหละมันเล่นยาก เหนื่อยอ่ะเหนื่อยมาก
เธออยู่ตรงไหนอ่ะ
เขาอยู่ที่เดิมที่บ้านเรานั่นแหละกลับนรกก็ไม่ได้อาหารก็ไม่มีดีนะมีแตงโมเยอะเธอเอาแตงโมไว้กินนะในกล่องข้างในบ้านเพียบเลย คงต้องเริ่มนับใหม่อ่ะ เริ่มที่จะไปใหม่แล้วลองไปยิงอาวุธดูมันน่าจำอาวุธได้มันหิวเลือดรัวๆเลย ฉันว่าถ้าชุดเรา enchant นะจะดีมากเลย enchant ทอนแล้วก็
ใช่แล้วมันก็เสกพวกมันมาช่วยเยอะมาก
ชุด ถุงมือพลังพอไหม
เช้าวันใหม่แล้วมาลุยกันต่อกับพลังงานอีก 15%
ได้อยู่สักหน่อยนึงเผื่อจะได้ถ้าไม่ไหวค่อยกลับรอบนี้ เธอเจอตรงนู้นนะ ลองดู หนึ่งลูก โอเคลดแล้วรอจังหวะรอจังหวะตัวหาย ลดแล้วรอเธอยิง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 
ถูกไหมตรงเนี้ยอุ้ยกด
เอาเขายิงก่อนเขายิงก่อนเขายิงโอเค
เออ
โอเค
เอาสีม่วงสีม่วงหรือสีขาวอ่ะ
รอ สีม่วงก็ได้แต่รอตอนนี้รอก่อน สีม่วงเอาสีม่วงไปอีกทีดิ เขายิงก่อนดีกว่า ไม่โดนแป๊บนึงนะ ธนูเลี้ยวอีก สวย โอเครอตัวหายรอตัวหาย สวยรอตัวหายรอตัวหายยิง โบะ สวย
เฮ้ย
มีอีกตัวอย่าเพิ่งชะล่าใจ ตัวซ้ายเดี๋ยวรอเขายิงก่อนรอเขายิงก่อน ฮึบ เอ๊ะรอตัวหายรอตัวหาย
สวยง่ายมากเห็นไหม
ไม่โดนเหรอ
โดนรอ มันเพิ่งเจ็บ รอตัวหาย พึบ รอตัวหายรอตัวหาย รอตัวหายรอตัวหาย มันต้องใจเย็นอย่างนี้ พึบ สวยรอ เปลี่ยนเป็นไฟสีขาวบ้างเธอ
ทำไมอ่ะไม่เป็นไร
สีขาวมันดีกว่า ไม่โดน รอ ไป พรึบ เหมือนตัวนี้จะทนกว่าเดิมฮะ เลือดลดน้อยมาก ไป สวย
โอ้ใช้พลังถุงมือน้อยด้วยเนี่ย
รอ ใช่เมื่อกี้คือสิ่งที่คิดในหัวมาแบบ ระเนระนาดเลยแบบพุ่งพังพุ่งพังพุ่งพัง
เออปุ้ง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 
แต่ความเป็นจริงคือต้องใจเย็นรอ ไปยิง ปึ๊บ พรึมโอ้โหลดน้อยมากรอจังหวะรอจังหวะ
มันจะลดเยอะตอนธนูอะ
ไอหมูนี่มันมาขวางทางแล้วเนี่ย รอ
อย่าว่าหมู
ไปไป พรึบ พรึบสวยตายไหมไม่ตายอีกดอกนึง
เลิศ
รอแป๊บ
น่าจะ
ตายแล้วตายแล้ว
โอเค
เคลียร์ต้นเล็กเคลียร์ต้นเล็กต้นเล็กเคลียร์ง่ายต้นเล็กไม่ต้องสลับอาวุธ โอเค เดี๋ยวขึ้นไปสูงกว่านี้หน่อย โอ้ย โอเคเราต้องมาบ้าดีเดือดไม่ได้เราจะเป็นแลมโบ้ไม่ได้จำเอาไว้ข้อนี้เพราะถ้าเราเป็นแลมโบ้เนี่ยเราจะเละเทะแบบนี้ไงยิงมั่วๆแล้วทำให้ต้นไม้มันแกร่งขึ้นเฮ้ยถุงมือฉันต้องเข้าไปเคลียร์พื้นด้วยไหมอ่ะหลังจากที่จัดการมันเสร็จแล้วอ่ะ
แลมโบ้คืออะไร
ก็ควรน้ำมันเกิดมาใหม่อีกได้
มันก็ต้องทำลายใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอเคเธอขึ้นมาช่วยเขายิงพวกรังหน่อยดิ
น้ำเงินกำลังขึ้นไป
หมูตัวนี้มันกำลังมาหาเรา
เอาไปทำหมูสามชั้น
มันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้ย
อะไรอะก้อนอะไรอะก้อนไข่อะไรไม่รู้ ระเบิดเหรอโว้ เฮ้ยระเบิดระวัง
อ้า
ตายไป
เฮ้ย
หืม
ล่วงเลย
รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ กำลังไปกำลังไป ไอ้ยุงมันโหดมากเลยอะ กำลังมากำลังมา
มันเป็นยุงเหรอ
ใช่ โอ้ย แป๊บนึงนะ โอ้ย ทำไมยิงมันไม่ตายอ่ะ เขาชุบเธอไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรอีกหนึ่งนาที
ตายแล้วตายแล้วกำลังไปกำลังไป
ชิวๆ ถุงมือแกไม่ต้องมาช่วยอะไรนะ แกมีหน้าที่ฟังคำสั่ง
ฉันพลังน้อยแล้ว
จ้า 46 45 44 43 42 41 หิวหิว
เคลียร์เคลียร์
อยากไปด้วย
น่าจะขุดได้แล้วล่ะตามมานะเธอ
ไปก็ระวังนะเผื่อมันเกิดมาอีก
โอเคโอ้ยยังมีอยู่เลย เผลอเปลี่ยนโหมดอีกแล้ว
โดดขึ้นทำไมมันยากขนาดนี้ เฮ้ย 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 เฮ้ย
ถุงมือแล้วฉันจะทำยังไงล่ะเนี่ยมันเยอะมากเลยนะไอเชื้อเนี่ย
ไม่ดีปล่อยไว้ก็ได้นะถ้าไม่อยากขุด
แต่ว่ามันจะลามไม่ใช่หรอ มันก็จะเกิดพวกมันขึ้นมาอีกเราก็หนักลำบากอีกอะดิ
อันนั้นก็ใช่
ขุดไปก่อนแล้วกันโอ้ยฉันหน้าฉันเป็นอะไรเนี่ยโอ้ย
โอ้
นี่คุณเธอยังขึ้นไม่ได้อีกเหรอ
ย ใช่ค่ะ
อันนี้หนักแล้วนะ
ดนตรี
เฮ้ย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 
ระวัง
เฮ้ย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 ไปก่อนแล้วเธออย่าเพิ่งขึ้นไป
ฮะ
ลงมาก่อนลงก่อนมันมีตัวไอ้นั่นมา
ขึ้นไม่ได้สักที
เธอเขา เฮ้ย
ไม่อยากขึ้นแล้วอ่ะ
เขาไปอยู่ส่วนไหนของเขาอะ
ท้อ ตัวอะไรเหรอ
ไอตัวยิงพิษไง
โอ๊ย
รอเช้าก่อน
ปอก ปอก
เขา10 กว่านาทีคนสวยยังดึ้งๆอยู่เลย
เขาจะสอนเธอนะ
อะไรนะ
ขึ้นมังบนกันมาเขาจะสอนวิธีการ
ไม่เขารู้แต่เขามองไม่เห็นแล้วมันก็เดี๋ยวก็หล่นเดี๋ยวก็น้องไม่ต้องมาสอนหรอก
โอเค
รีบๆหน่อยในรู้ถ้ำจะออกมาอีก
โอ้ยตายได้แล้วดิฮัลโหลต้นไม้
เธออยู่ไหนอ่ะ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
มันอยู่ในน้ำฮิว
ใช่เหรอ
น้ำฮิวเลือด
โอ้โห หาฮิวยัง
ฮึบ
น้ำนี่มีข้อดีและข้อเสียนะระวัง
คือน้ำมันต้องทำลายทิ้งอ่ะ โอเคน่าจะเคลียร์แล้วล่ะ
ยังไม่หมด
ยังอยู่เหรอ ต้องเคลียร์พวกรังใช่ไหม
ตรงน้ำฮีล
ฉันรู้สึกเหมือนไอ้ก้อนๆนี้มันเป็นที่เก็บของซะมากกว่ามันจะเป็นที่ผุดพวก ปรสิตขึ้นมาด้วยเหรอถุงมือ
มันเป็นได้สองแบบ
อือหือ
หวังว่ารูที่สองยังจะไม่ระเบิดเพราะฉันพลังงานหมดแล้ว
หาที่ปลอดภัยอยู่ก่อนไหมเพราะว่ายังไงเราก็น่าจะต้องเอาวันนี้ให้จบเอาตรงนี้ก่อนอะ
กลับไปไหน
ไป
กลับไปอยู่บ้านเรา
ยิงเลยนะ เราต้องชาร์จพลังงานถุงมือก่อนอะถุงมือชาร์จพลังงานได้เลยไหม เพราะว่าฉันว่าฉันต้องไล่เคลียร์พวกรังพวกนี้ในระหว่างนี้นายก็ชาร์จพลังงานไปก่อน
คุณพร้อมยังละเลือดคุณจะน้อยนะ
ได้อยู่ถ้าเกิดว่ามีปัญหาแล้วฉันกระโดดหนีเอา เธอกลับไปที่บ้านเก่าเป็นปะ
เป็น
โอเค
บ้านหลังไหนอ่ะ
บ้านเอาตึกเอาแค่ตึกพอเอาแค่ตึกพอ
หลังแมงมุม โอเค
ไม่ต้องลงนรกนะเพราะว่า
โอเคขอพลังงานนะ
เข้า เอาเลย
ฮะเมืองแมงมุมมาเหรอ
โหเอาไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยต้องกลับเลยแล้วกันงั้นอะ
โอ้ยเอาไปไม่บอกเลยเหลือหัวใจเดียว
ก็เมื่อกี้ไงที่บอกไป
โอ้โหใจร้าย
ใช้หมด 100% เลยฉันเลยต้องเอาเยอะๆ
โอ้ my god โอเค ในระหว่างนี้ฉันว่าหลังจากที่ฉันปราบมันเสร็จแล้วอ่ะฉันอยากจะถามหน่อยว่า
ถ้าจะให้ชาร์จไวๆต้องเอาฉันเก็บใส่กล่องห้ามให้ฉันพูดด้วยพลังงานถึงจะใช้ได้เยอะๆ
มันเก็บไม่ได้เลยตอนนี้ชุดก็จะแตกชุดไอ้ที่ได้มาลดพลังความคงทนลดไปครึ่งแล้วอ่ะ ถุงมือก่อนที่จะพักนายอ่ะฉันถามนายหน่อยสิว่า
ว่าไง
หลุมที่สองที่กำลังจะระเบิดอ่ะมันใหญ่กว่านี้ไหม
พอๆกันแต่มันอยู่ข้างบน
งั้นกลับไปที่นู่นก่อนไหมเธอกลับไปแถวใกล้ๆจากตรงนี้ก่อนอ่ะถ้าเราจะถอดชุดมันต้องปลอดภัยจริงๆอ่ะ งั้นเดี๋ยวก่อนไปฉันถามหน่อยสิว่าคือตอนเนี้ยฉันต้อง ปราบปรสิตให้จบเหรอแล้วเมื่อไหร่ฉันจะแก้โรคปรสิตนี้ได้อะ
เราต้องเอารังตรงนี้ก่อนการรักษาคือหลังจากนี้
โอ้งั้นแสดงว่าถ้าฉันระเบิดครบทั้ง3รู ฉันก็จะได้รู้วิธีการรักษาอย่างนั้นเหรอ
ใช่
ทำไมสัญญาณไม่ดีเลยอะฮัลโหลสัญญาณมันไม่ดี
แล้ว
พูดใหม่หน่อย
พลังงานน้อยเปล่า
โอเคฉันว่า
เหนื่อย
นายพักไปเถอะค่อยว่ากันนายพักไปก่อน ไป
เฮ้ย
กลับ
โอเคขอบคุณที่ให้พักนะ
โอ้โหแล้ว
โอ
ทำไมขอบคุ้ณเนี่ยพูดชัดๆ โอเค เก็บชุดไปเก็บชุดเก็บอะไรให้หมดเก็บถุงมือด้วยเรียงกล่องดีๆเชิญเอาชุดที่จะใส่มาใช้ดิยกเว้นชุดไอ้นี่ถุงมือด้วยระหว่างที่เราปราบปรสิตเราก็ต้องหาความจริงหลายๆอย่างไปด้วย ทีเนี้ยเธอต้องการให้เปิดแปมใช่ไหม
ใช่
แต่เธออย่าลืมนะว่ามันอ่ะฟังได้หมดทุกอย่างแสดงว่าวันนั้นที่เราคุยกับแปมเรื่องดร.จอห์น มันก็น่าจะรู้แล้วด้วยถุงมือแต่แปลกไหมที่มันไม่ทำอะไรเราเลยอ่ะ
ไม่เห็นมันมาตามพิกัดเลย
ไม่ดร.จอห์นอ่ะมันยังไม่ถึงมันรักษาตัวอยู่ตามที่ถุงมือบอกนะแต่ทีเนี้ยเขาเคยถามถุงมือไว้ว่าเฮ้ยถุงมืองั้นแปลว่านายก็รู้ทุกอย่างที่ฉันคุยกับแปมดร.จอห์นดร.คาร์เตอร์เลยล่ะสิถุงมือก็บอกว่าใช่เพราะฉันน่ะสามารถที่จะฟังระบบได้มันเป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์มันฟังได้หมดเลยไม่ว่าอะไรที่อยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตอ่ะมันฟังได้หมดเลย
อ่าฮะ
งั้นแปลว่าถ้าแกได้ยินคลิปวิดีโอของด็อกเตอร์ด้วยงั้นทุกอย่างที่เป็นออนไลน์นายก็เห็นหมดเลยสิ
เห็นหมด
นั่นหมายความว่าตอนที่เราคุยกับแปมมันก็ต้องรู้ทั้งหมดอะเด็ถ้ามันรู้แต่มันก็ไม่ทำอะไรเลยนะมันบอกว่าห้ามบอกเรื่องดร.จอห์นก็เผลอหลุดปากไปแล้วก็เผลอบอกก็ด้วยว่ามีแผนอะไรบางอย่างแต่มันก็ไม่ทำอะไรเราเลยหรือมันรอดูแผนการเราอยู่ก็ไม่รู้นะเอาเป็นว่าตอนนี้เราเปิดแปมไม่ได้แน่นอนเข้าใจไหม แล้วก็ฟังอีกเหตุการณ์หนึ่งก่อน เรามีเวลาพูดกันไม่เยอะตอนนี้ฉันวางแปมไว้ที่บ้านตรงตึกนั้นจำได้ไหมที่เขาไว้ทิ้งไว้อันนึง แล้วก็ในนรกอันนึงซึ่งตอนนี้ถ้าดร.จอห์นยังมีชีวิตอยู่จริงๆแล้วก็มันจะต้องมาตามไม่จุดใดก็จุดหนึ่งเราปลอดภัยอยู่โอเคไหมตามนี้เอาล่ะถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ subscribe แชร์กันด้วย
อะ
มีอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปเหมือนเดิมครับไว้เจอกันใหม่ตอนหน้าครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ฮะ บ๊ายบาย